ตอนที่หกสิบสาม แย่ละ เมื่อกี้พูดอะไรออกไปน่ะ นิโบอา ที่จริงข้า พูดแล้วคิดจะปฏิเสธรึ ข้าอยู่ที่นี่ไม่มีทางถอนคำพูดเมื่อครู่ได้หรอก ไม่มีทางถอนคำพูดอยู่แล้ว เห็นได้ชัดว่ากลายเป็นตัวแทนของเจ้าหญิงโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ข้ากลับเจ็บปวดที่ต้องกลับไป เห็นได้ชัดว่าตอนแรกคิดว่าเขาเป็นคนเผด็จการ แต่ตอนนี้ ข้าชอบเจ้า นีโบอา ฮึ ผู้หญิงโง่ ที่จริงแล้วข้าสามารถมองทะลุใจของเจ้าได้ในชั่วพริบตา ช่างบังเอิญ ข้ารู้สึกว่าตัวเองเก่งจริงๆ นี่ เจ้าหลงตัวเองเกินไปแล้ว ข้าก็ชอบเจ้า อะ ข้าอาจจะต้องพักสักครู่ คำสาปมาอีกแล้ว นิโบอา ท่านเวนดี้เกิดอะไรขึ้นครับ เวนดี้ นี่ นี่มันสัตว์ประหลาดผมขาวกินคน เขาเพิ่งสลบไปเพราะความเจ็บปวดที่รุนแรง ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว จริงสิ วิโอลา สัตว์ประหลาดผมขาวกินคนคืออะไรหรือ ซีซ่าก็เคยพูดชื่อนี้มาก่อน หมายความว่าอะไรกันแน่ จะต้องรู้ให้ได้ ในอียิปต์ของเรา มีตำนานเรื่องสัตว์ประหลาดผมขาวกินคนมาโดยตลอด ดังนั้น ผมขาวจึงหมายความว่าไม่รู้จัก เมื่อไม่ปี เมื่อไม่กี่ปีก่อน มีการหายตัวไปของผู้คนในหลายสถานที่ มีแม้กระทั่งสัตว์ประหลาดผมขาววิ่งออกมาจากพีระมิด ได้จัดตั้งกองทัพเพื่อตรวจสอบพีระมิดแต่ไม่พบอะไรเลย เช่นนี้พีระมิดตอนนี้ล่ะ กลายเป็นข้อห้ามในอียิปต์แล้ว มันถูกปิดผนึกโดยคำสั่งของฟาโรห์ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดผมขาวนั้นเป็นมนุษย์จริงๆ เพราะอะไรถึงเปลี่ยนไปได้ล่ะ อีกอย่าง การปิดผนึกพีระมิดก็แปลกมากเช่นกัน ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะไปสำรวจพีระมิดต้องห้ามนั้น แต่ว่าพระชายา ตอนนี้แม้แต่วังของอียิปต์ท่านก็ออกไปไม่ได้ เดี๋ยวข้าหาทางเอง ในวังของข้าปลอดภัย เจ้าสามารถซ่อนตัวที่นี่ชั่วคราวและรอรอข่าวได้ วิโอลาขอบใจนะ นีบูอา อดทนรออีกนิดนะ ฉันจะคลายคำสาปให้นายโดยเร็วที่สุด ในคืนนั้นคำสาปของนีบูอารุนแรงเร็วขึ้น ทำได้เพียงให้อาหารเหลวแก่นีบูอาเท่านั้น เวนดี้ ข้ามีข่าวดี อีกสองวันอียิปต์จะมีงานรำลึกถึงเทพอามุก ท่านนิโก้ต้องไปร่วมพิธีไม่ได้อยู่ที่วัง มีโอกาสให้เจ้าไปพีระมิดพอดีเลย เยี่ยมไปเลย พีระมิดต้องห้าม ฉันมาแล้ว ตอนที่หกสิบสี่ ท่านเวนดี้ ของที่ท่านต้องการเตรียมเสร็จแล้วเจ้าค่ะ ขอบใจนะ มีข่าวลือว่าพีระมิดเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดผมขาว ซึ่งเป็นเบาะแสสำคัญที่จะแก้คำสาปของนีบูอา ต้องไปที่นั่น ฉันต้องรอให้นิโก้ออกจากวังก่อน จึงจะออกไปได้ สิ่งของแปลกๆนี้สามารถวาดภาพได้หรือเจ้าคะ ท่านต้องการวาดภาพ ทำไมไม่วาดบนผนังเล่าเจ้าคะ นี่คือของขวัญขอบคุณที่มอบให้วิโอลาละน่ะ ไม่ใช่จิตรกรผนังอียิปต์ วิโอลารักษาท่านั่งนี้ไว้นะ ยังเหลืออีกสองวันก่อนออกเดินทาง ฉันต้องรออย่างสงบสุข และใช้เทคนิคสมัยใหม่ในการวาดภาพให้กับวิโอลา เป็นของขวัญขอบคุณที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันคิดได้ วาดเสร็จแล้ว วาดได้เหมือนข้ามากเลย เวนดี้ เจ้ายอดเยี่ยมมาก สามารถเป็นนักจิตรกรผนังได้ <laughs> ไม่กล้าหรอก ข้าแค่โชคดีที่ได้อยู่ในยุคที่ทักษะการวาดภาพยอดเยี่ยมเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นิบูอาจะฟื้น ฉันก็อยากวาดรูปให้เขา กำลังคิดถึงคนรักอยู่หรือ เอ๊ะ น่าอิจฉา ความเข้าใจซึ่งกันและกันของพวกเจ้า ส่วนข้าก็ แม้ว่าจะแต่งงานกับท่านนิโก้ตั้งแต่ยังเด็ก แต่ข้าก็รู้ว่าตัวเองเป็นแค่เบี้ยทางการเมืองของเขา ความรักของข้า ท่านนิโก้คงไม่อาจตอบรักได้ชั่วนิรันดร์ จะต้องมีวันนั้น รุ่นพี่อันเดลเป็นสายเลือดของพวกเจ้าสองคน ใครนะ ไม่มีอะไร จริงสิวิโอล่า ข้านึกอะไรดีๆที่จะทำให้นิโก้มีความสุขกับเจ้า ตามข้ามา นะ ท่านนิโก้จะเต็มใจทานอาหารนี่หรือ แม้ว่าจะเรียบง่าย แต่ก็ไม่มีผู้ชายคนใดสามารถต้านทานเสน่ห์ของข้าวห่อไข่ได้หรอก วิโอล่าเรียกนำเข้าไปเลย ท่านนิโก้ วิโอลา ท่านนิโก้ เห็นว่าท่านยุ่งเรื่องการเมืองมาตลอด ข้าให้คนช่วยทำอาหารมาให้ เวนดี้สินะ ความคิดของนางช่างแปลกประหลาด นี่ก็คงเป็นฝีมือของนาง ข้าบอกแล้ว อีกไม่นานนางต้องยอมจำนนต่อข้า ดูสิ ตอนนี้ก็ยอมจำนนต่อข้า ดูสิ ตอนนี้ก็ยื่นมาของวิโอลายืมมาของวิโอลามาแสดงให้ข้าเห็น ฟาโรห์เป็นดวงตะวันสูงสุดของอียิปต์ ไม่ว่าใครก็ต้องติดตามพะยะค่ะ ในเมื่อนางแสดงออกเช่นนี้ ข้าก็จะให้โอกาสนางเดินผ่าน มันคงจะเป็นไปด้วยดีสินะ ท้ายที่สุดแล้ว นิโก้และวิโอลาก็เป็นบรรพบุรุษของรุ่นพี่อันเดล จะถูกกำหนดให้อยู่ด้วยกัน เวนดี้ เอ๊ะ นิโก้ อ้า ไม่เป็นไร เป็นอะไรไป เป็นทาสเหนื่อยมากหรือ เจ้ายินดีจะเป็นนางสนมของข้าหรือไม่ เจ้ากำลังพูดอะไรน่ะ แม้จะไม่รู้ว่านิโก้เข้ามาคุยกับฉันเรื่องอะไร แต่ว่ายังต้องสงบนิ่งไว้ก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดก่อนออกเดินทาง ใช่ ข้า ข้าไม่อยากเป็นทาสอีกแล้ว เป็นนางสนมของท่านฟาโรห์ก็ไม่เลว แต่ช่วยคืนกริฟฟินให้ข้าก่อนได้หรือไม่ แปลกจริง ได้ยินคำยินยอมจากเจ้า ข้ามีความสุขกว่าที่ตัวเองคิด ข้าจะคืนศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ให้กับเจ้า พลิกตาเดียวก็ถึงวันรำลึกของเทพอามุ นิโก้ไม่อยู่ในวัง ในที่สุดก็ถึงเวลาไปที่พีระมิดแล้ว